มิยาโมโตะ มุซาชิ เป็นนักดาบที่รู้จักกันดี ในเรื่องความสามารถในการต่อสู้ด้วยดาบสองเล่ม และการที่ไม่เคยพ่ายแพ้ในการประลองดาบ ด้วยสถิติที่ไม่เคยแพ้ใคร 61 ครั้ง แม้จะต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่เก่งกาจหลายคน มิยาโมโตะ มุซาชิ เกิดเมื่อปีคศ 1584 ในจังหวัดฮาริมะ ซึ่งปัจจุบันคือจังหวัดเฮียวโกะในประเทศญี่ปุ่น ชื่อจริงของมิยาโมโตะ มุซาชิ เขามีชื่อว่า ชินเมน เบนโนสุเกะ หรือชินเมน ทาเคโซ พ่อของมุซาชิเป็นนักดาบชื่อดังที่มีชื่อว่ามิยาโมโตะ มุนิไซ ซึ่งเป็นอาจารย์สอนศิลปะการต่อสู้ มุนิไซได้สอนวิชาดาบให้แก่บุตรชายตั้งแต่ยังเล็ก มุซาชิจึงมีพื้นฐานการต่อสู้ที่แข็งแกร่งตั้งแต่เยาว์วัย ซึ่งข้อมูลนี้ก็ไม่ถูก 100% นะครับ เพราะแหล่งข้อมูลที่ผมหามา บางเจ้าก็บอกว่าเป็นพ่อบุญธรรมที่คอยสอนวิชาดาบให้เขา ส่วนอีกแหล่งหนึ่งก็บอกว่าเป็นพ่อแท้ๆของมุซาชิเนี่ยแหละที่เป็นคนสอนดาบเขาเอง ซึ่งตรงนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่อ 100% นะครับ เมื่ออายุเพียง 13 ปี มุซาชิได้เข้าร่วมการประลองดาบครั้งแรกกับฮาริมะ คิเกอิ ซึ่งเป็นนักดาบฝีมือเยี่ยมจากโรงเรียนชินโตริว ผลของการประลองคือมุซาชิเป็นฝ่ายชนะ ทำให้ชื่อเสียงของเขาเริ่มเป็นที่รู้จักในวงการนักดาบ หลังจากที่เขาเอาชนะฮาริมะ คิเกอิ มุซาชิได้เริ่มต้นการเดินทางเพื่อฝึกฝน และประลองฝีมือกับนักดาบทั่วญี่ปุ่นในช่วงที่เขายังเป็นวัยรุ่น ซึ่งน่าจะเริ่มขึ้นประมาณช่วงปีคศ 1596 เมื่อเขามีอายุได้ 15 ปี การเดินทางเพื่อฝึกฝนของมุซาชิถูกเรียกว่ามูชาชูเกียว ซึ่งเป็นการเดินทางเพื่อฝึกฝน และประลองฝีมือกับนักดาบ ฝีมือดีจากที่ต่างๆทั่วญี่ปุ่น มุซาชิใช้เวลาหลายปีในการเดินทางนี้ ซึ่งทำให้เขาได้รับประสบการณ์และทักษะที่หลากหลาย เมื่อมุซาชิมีอายุได้ประมาณ 16 ปี เขาได้ประลองกับทาดาชิมะ อาคิยามะ การประลองนี้เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญในช่วงต้นของการเดินทางเพื่อฝึกฝน ในตามบันทึก มุซาชิสามารถเอาชนะทาดาชิมะ อาคิยามะได้อย่างง่ายดาย แม้จะมีบางบันทึกที่ไม่ค่อยชัดเจนเกี่ยวกับรายละเอียดของการต่อสู้ แต่ผลลัพธ์คือมุซาชิเป็นฝ่ายชนะ ในช่วงปีคศ 1604 มุซาชิอยู่ในวัย 20 กลางๆ เขาได้เดินทางไปยังเกียวโตและเริ่มประลองฝีมือกับนักดาบจากโรงเรียนต่างๆ ซึ่งทำให้ชื่อเสียงของเขาเป็นที่รู้จักมากขึ้นกว่าเดิม การมาถึงเกียวโตในปีคศ 1604 มุซาชิได้เดินทางไปยังเกียวโต ซึ่งเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยนักดาบฝีมือดี และโรงเรียนสอนดาบที่มีชื่อเสียง มุซาชิได้มุ่งมั่นที่จะท้าประลองกับนักดาบฝีมือดี เพื่อพัฒนาทักษะและสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง การประลองกับตระกูลโยชิโอกะ การประลองครั้งแรก มูซาชิได้ท้าประลองกับโยชิโอกะ เซจูโร่หัวหน้าของตระกูลโยชิโอกะ มูซาชิเอาชนะเซนจูโร่ได้อย่างรวดเร็ว นั่นทำให้ชื่อเสียงของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก การประลองครั้งที่2หลังจากนั้นไม่นาน มูซาชิได้ท้าประลองกับโยชิโอกะ เดนชิชิโร่ที่เป็นน้องชายของเซจูโร่ การประลองครั้งนี้ มูซาชิก็สามารถเอาชนะได้อีกครั้งทำให้เขาได้รับการยอมรับในฐานะนักดาบฝีมือดี การประลองครั้งที่ 3 หลังจากที่มูซาชิได้เอาชนะเซจูโร่และเดนจิโร่ได้ ตระกูลโยชิโอกะรู้สึกว่าตัวเองถูกทำลายชื่อเสียง เลยต้องการที่จะล้างแค้น พวกเขาจึงวางแผนการประลองครั้งที่ 3 เพื่อหมายชีวิตมูซาชิ ตระกูลโยชิโอกะวางแผนลอบสังหารมูซาชิโดยการจัดการประลองในเวลากลางคืน พวกเขาวางแผนที่จะใช้นักดาบจำนวนมากเพื่อลอบสังหารมูซาชิในขณะที่เข้ามาเพื่อประลองกับโยชิโอกะ มาตาอิจิโร่ลูกชายคนเล็กของตระกูล มูซาชิรับรู้ถึงแผนการของตระกูลโยชิโอกะและเตรียมตัวมาอย่างดี มูซาชิมาถึงสถานที่ประลองก่อนเวลาและซ่อนตัวเพื่อสังเกตการณ์ การเริ่มต้นการประลอง มูซาชิปรากฏตัวในเวลากลางคืนและพบกับมาตาอิจิโร่ซึ่งยังเป็นแค่เด็กหนุ่ม มาตาอิจิโร่ถูกนำมาให้เป็นเหยื่อล่อให้มูซาชิตกหลุมพราง การโจมตีอย่างรวดเร็ว มูซาชิสามารถโจมตีและเอาชนะมาตาอิจิโร่ได้ จากนั้นก็เผชิญหน้ากับนักดาบจำนวนมากจากตระกูลโยชิโอกะที่ซุ่มโจมตีเขา มูซาชิใช้ทักษะและวิชาดาบของเขาในการต่อสู้กับนักดาบหลายคนในเวลาเดียวกัน เขาสามารถเอาชนะนักดาบทั้งหมดและรอดพ้นจากการลอบสังหาร การประลองในครั้งนี้ทำให้ตระกูลโยชิโอกะถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง เนื่องจากผู้นำและนักดาบหลักของตระกูลถูกมูซาชิเอาชนะจนหมด นี่เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ชื่อเสียงของมูซาชิยิ่งใหญ่ขึ้นในฐานะนักดาบที่เก่งกาจ เหตุการณ์นี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานมูซาชิที่ทำให้เขาได้รับการยอมรับและการเคารพในฐานะนักดาบที่ไม่เคยมีใครสามารถเอาชนะได้ การประลองกับซาสกิโคจิโร่ หนึ่งในเหตุการณ์ประลองที่มีชื่อเสียงที่สุดของมูซาชิคือการประลองกับซาสกิโคจิโร่ในปีค.ศ. 1612 โคจิโร่เป็นนักดาบที่มีชื่อเสียงและเป็นที่น่าเกรงขามในยุคนั้น ชื่อเสียงของทั้งสอง มิยาโมโตะ มุซาชิ ในช่วงเวลานั้นมูซาชิเป็นที่รู้จักในฐานะนักดาบฝีมือดีที่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ที่เก่งกาจหลายคนรวมถึงการประลองกับตระกูลโยชิโอกะในเกียวโตทำให้ชื่อเสียงของเขาแพร่กระจายไปทั่วญี่ปุ่น ส่วนซาสกิโคจิโร่ก็เป็นนักดาบฝีมือดีเช่นกัน เขาเป็นที่รู้จักในฐานะนักดาบที่ใช้ดาบยาวที่เรียกว่าโมโนโฮชิซาโอะและมีท่าโจมตีที่รวดเร็วและรุนแรงที่เรียกว่าซึบาเมะกาเอชิ ทั้งมูซาชิและโคจิโร่ต่างมีชื่อเสียงที่แพร่หลายทำให้ทั้งสองต่างได้ยินชื่อเสียงของกันและกันผ่านการบอกเล่าของนักดาบและบุคคลในวงการศิลปะการต่อสู้ เนื่องจากทั้งสองเป็นนักดาบที่มีชื่อเสียงและความสามารถสูง การท้าประลองจึงเป็นเรื่องธรรมดาในยุคนั้น และเพื่อพิสูจน์ความสามารถและยืนยันสถานะนักดาบฝีมือดีของตนเองไว้ การท้าประลอง มีข้อมูลที่บ่งชี้ว่าการประลองครั้งนี้อาจเกิดจากการท้าประลองของซาซากิโคจิโร่ซึ่งอาจได้แรงจูงใจจากการที่ต้องการท้าทายตัวเองกับนักดาบที่มีชื่อว่ามูซาชิ การประลองนี้ถูกจัดขึ้นอย่างเป็นทางการที่เกาะการริวในปีค.ศ. 1612 โดยมีผู้เข้าร่วมและผู้ชมจำนวนมาก การประลองนี้เป็นการต่อสู้ที่ทั้งสองต้องการการพิสูจน์ความสามารถของตนเอง ในวันที่การประลองถูกกำหนด มูซาชิมาถึงสถานที่นัดหมายล่าช้ากว่ากำหนดถึง2ชั่วโมง ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นกลยุทธ์เพื่อทำให้โคจิโร่เสียสมาธิ มูซาชิเดินทางมาด้วยเรือลำเล็กและสร้างดาบไม้โบเคนจากไม้พายในระหว่างที่เขาใช้พายไปยังเกาะ เมื่อการประลองเริ่มขึ้น โคจิโร่พยายามโจมตีมูซาชิโดยท่าทีดาบที่รวดเร็วและรุนแรง แต่ด้วยทักษะและประสบการณ์ของมูซาชิ เขาสามารถหลบและโต้กลับได้อย่างมีประสิทธิภาพ มูซาชิสามารถโจมตีโคจิโร่ด้วยดาบไม้ของเขา การโจมตีเพียงครั้งเดียวทำให้โคจิโร่ล้มลงและเสียชีวิตในทันที หลังจากชัยชนะในการประลองหลายครั้ง มุซาชิได้พัฒนาศิลปะการต่อสู้ของตนเอง ที่เรียกว่านิเทน อิจิริว ซึ่งแปลว่าสวรรค์สองสวรรค์รวมเป็นหนึ่ง มันเป็นรูปแบบการต่อสู้ที่ใช้ดาบสองเล่ม คือดาบยาวและดาบสั้นในเวลาเดียวกัน โดยที่ดาบยาวก็คือคาตานะ และดาบสั้นวากิซาชิ เทคนิคนี้ทำให้มุซาชิสามารถโจมตีและป้องกันได้พร้อมกัน ซึ่งเป็นวิชาดาบที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนในยุคนั้น ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต มุซาชิมีอายุได้ประมาณ 60 ปี และสุขภาพของเขาก็เริ่มมีอาการป่วยและอ่อนแรงลงเรื่อยๆ ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต มุซาชิได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการบำเพ็ญสมาธิในถ้ำเลกันโดที่อยู่ใกล้เมืองคุมาโมโตะ และได้เขียนหนังสือ The Book of Five Rings หรือในภาษาญี่ปุ่น โกรินโนโช ซึ่งเขียนเสร็จในปีค.ศ. 1645 ไม่กี่เดือนก่อนที่เขาจะเสียชีวิต เนื้อหาของ The Book of Five Rings หนังสือเล่มนี้ประกอบด้วย 5 บทหลักที่กล่าวถึงกลยุทธ์และปรัชญาการต่อสู้ ซึ่งแบ่งออกตามธาตุทั้ง 5 ได้แก่ ดิน น้ำ ไฟ ลม และความว่างเปล่า ดิน บทนี้กล่าวถึงพื้นฐานของกลยุทธ์ โดยเปรียบเทียบกับพื้นดินที่มั่นคงและเป็นฐานที่มั่นของทุกสิ่ง มุซาชิอธิบายท่าทางการยืน การเคลื่อนไหว และหลักการสำคัญในการต่อสู้ เช่นการรู้จักจุดแข็งจุดอ่อนของตนเองและคู่ต่อสู้ น้ำ บทนี้เปรียบเทียบกับน้ำที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมต่างๆ มุซาชิอธิบายถึงเทคนิคและกลยุทธ์แล้วสามารถปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ในการต่อสู้ ไฟ บทนี้เปรียบเทียบกับไฟที่มีความรุนแรงและสามารถทำลายล้าง มุซาชิอธิบายถึงกลยุทธ์ในการโจมตีและการต่อสู้ที่มีความเด็ดขาด เช่นการใช้ความเร็วและความรุนแรงในการโจมตีเพื่อควบคุมสถานการณ์ ลม บทนี้เปรียบเทียบกับลมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและไม่มีรูปแบบที่แน่นอน มุซาชิเปรียบเทียบและวิเคราะห์สำนักดาบต่างๆที่เขาพบเจอระหว่างการเดินทางและการประลอง โดยชี้ให้เห็นถึงจุดแข็งและจุดอ่อนของแต่ละสำนัก มุซาชิยังอธิบายถึงวิธีการเรียนรู้จากคู่ต่อสู้และการปรับใช้กลยุทธ์ตามสถานการณ์ ความว่างเปล่า บทนี้เปรียบเทียบกับความว่างเปล่าที่ไม่มีรูปแบบและไม่สามารถคาดเดาได้ มุซาชิอธิบายถึงปรัชญาและแนวคิดเกี่ยวกับความว่างเปล่า ซึ่งเป็นสภาวะที่ไม่มีข้อจำกัดและสามารถรับรู้ทุกสิ่งได้อย่างชัดเจน บทนี้เน้นถึงความเข้าใจในจิตวิญญาณและการรู้จักตนเองอย่างลึกซึ้งเพื่อให้สามารถปรับตัวและตอบสนองในทุกสถานการณ์ การใช้ดาบของมุซาชิ มุซาชิมุ่งเน้นไปที่ความเป็นธรรมชาติและการใช้ประสบการณ์ในการต่อสู้ เขาเชื่อว่าการต่อสู้ไม่ใช่เพียงแค่การใช้พละกำลังหรือทักษะทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการเข้าใจและควบคุมจิตใจของตนเอง ดาบที่มิยาโมโตะ มุซาชิใช้ ดาบยาวหรือคาตานะ ดาบหลักในการต่อสู้ของนักดาบซึ่งมีความยาวประมาณ 60-80 เซนติเมตร มุซาชิใช้ดาบยาวในการโจมตีและการป้องกันในการต่อสู้เป็นหลัก ดาบสั้นวากิซาชิมีความยาวประมาณ 30-60 เซนติเมตร ดาบสั้นนี้ใช้ในการโจมตีระยะใกล้และการป้องกันเพิ่มเติม มิยาโมโตะ มุซาชิเป็นหนึ่งในบุคคลที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นเคนเซ เนื่องจากความสามารถในการต่อสู้ด้วยดาบสองเล่มโดยวิชาดาบนิเทน ฮิจิริวที่เขาได้พัฒนาขึ้นมาและปรัชญาการใช้ดาบที่เขาได้บันทึกไว้ในหนังสือ ความสามารถและปรัชญาของมุซาชิแสดงให้เห็นถึงความเป็นเลิศและคุณธรรมที่สูงส่งซึ่งทำให้เขาได้รับการยอมรับในฐานะนักบุญแห่งดาบคำว่าเคนเซในภาษาญี่ปุ่นเป็นตำแหน่งหรือเกียรติยศที่มอบให้แก่นักดาบที่มีทักษะและเชี่ยวชาญในการใช้ดาบที่สูงส่งหรือหมายถึงนักดาบที่มีความเชี่ยวชาญและความสามารถในการใช้ดาบในระดับสูงซึ่งเกินกว่าคำว่าปรมาจารย์แห่งดาบ การได้รับตำแหน่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการยอมรับถึงทักษะในการต่อสู้ แต่ยังแสดงถึงการมีจิตใจที่บริสุทธิ์และคุณธรรมที่สูงส่ง ซึ่งทำให้ผู้ที่ได้รับตำแหน่งเคนเซเป็นบุคคลที่ได้รับการยกย่องและนับถือในสังคมญี่ปุ่น ซึ่งมิยาโมโตะ มุซาชิเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ได้รับตำแหน่งนี้ นี่ก็เป็นเรื่องราวของมิยาโมโตะ มุซาชิ นักดาบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น หากมีเรื่องไหนที่อยากให้ผมเล่าก็คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปได้เลย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผม PlasterTell ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ